จ้าทุกคน มาหาเก็บสะเดาฝรั่งจ้าสะเดาฝรั่งเนาะหรือขี้เหล็กฝรั่งนั่นแหละจ้า นี่จ้าทุกคน ขึ้นยอดมาแล้วนี่ยอดงามๆนี่จะเก็บเอาไป นี่ หน้าตาเขาจ้าสะเดาฝรั่ง อร่อยจ้าคมคือสะเดาบ้านเล่าเนาะแต่ว่ารสชาติจะไปทาง ขี้เหล็กมากกว่าเนาะถ้าเราเอาไปต้มแล้วไปบีบน้ำออกนะแล้วมาแกงเป็นแบบแกงขี้เหล็กนะมันใช่เลยจ้ะทุกคนนี่เดี๋ยวจะเก็บก่อนนะจ้า เก็บยอดสะเดาลัวๆจ้า พูดนะ จ้าจ้า มากับหมูจ้ามากับหมู นี่เก็บก่อน นี่ นางชวนให้ไปเก็บต้นนู่น โอ้ ทุกคนเต็มเลย เต็มเลยจ้า ไปไปไปเก็บเก็บเก็บ พูดนะเนาะเต็มเลย พูดนะ คนก็มองอีพวกนี้มึงทำอะไรกันวะ มาหาเก็บผักเสียนได้ผักเสียนกำหนึ่งจ้ะทุกคนได้กำหนึ่งเสร็จแล้วก็ พูดนะ โอ้ยอู้ฮักปะสนอ โอ้ยยอดงามๆพี่น้อมยึดไว้ สิถ่ายลงคลิปนี่เด็ดจังสี่เนื้อจ้าเด็ดอย่างนี้เด้อนี่ โอ้ยยอดโอ้ลัวเออเลือจ้านี่อย่างนี้นะไปต้มจิ้มอร่อยนี่ ต้มจิ้มอร่อยจ้า สะเดาบานเองกับสะเดาบานเองเธอสะเดาบานเขาอร่อยกว่าแล้วต้นนี้นี่ พูนะ พูนะนี่ ได้แล้วจ้า
จะมีข้อเตือน อย่ากินเยอะ
อย่ากินเยอะจ้าคำเตือนห้ามกินเยอะนะขี้แตก
กินน้อยเป็นยาระบาย
กินเยอะคือขี้แตกค่ะ <laughs> คำเตือน ห้ามกินหลายนะจ๊ะ ขี้แตกขี้แตนนะจ๊ะเด้อ